โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่อำเภอท่าวังผาเนี่ยนะครับถือว่าเจอวิกฤตหนักเพราะว่าน้ำทะลักแล้วก็ท่วมสูงกว่า 2 เมตร แต่ว่าอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเพราะว่าน้ำบางส่วนแห้งแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ต้องออกมาเพื่อที่จะจัดการกับขยะต่างๆนะครับที่ถูกพัดมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจากมีโคลนแล้วก็น้ำขังอยู่ในบ้านในขณะที่พื้นที่อำเภอเวียงสาครับซึ่งเป็นอำเภอที่มีมวลน้ำเนี่ยกำลังไหลมุ่งหน้าไปนั้นระดับน้ำสูงขึ้นบางจุดเนี่ยลึกถึง 1.50 เมตรนะครับนี่อันนี้ท่าวังผาจะเห็นว่าโคลนเยอะมาก
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะถึงแม้ว่าน้ำจะแห้งแล้ว
หลังน้ำลด ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจำได้ว่าตอนไปดูน้ำท่วมช่วยน้ำท่วมเนี่ยการจัดการหลังจากน้ำลดไปแล้วอันนี้หนักกว่าอีก
การฟื้นฟูนี่ไม่ง่ายนะคะ
โอ้โหหนักมากครับ ส่วนนี้นะครับก็ที่อำเภอเวียงสาครับระดับน้ำสูงขึ้นนะครับบางจุดเนี่ยลึกถึง3 เมตรกว่าบ้านเรือนประชาชนกว่า 1,000 กว่าหลังคาเรือนได้รับผลกระทบจมน้ำเสียหายหนัก ส่วนที่จังหวัดพะเยาครับหลังจากที่กว้านพะเยามีความจุเกินพิกัดส่งผลทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในเขตชุมชนเทศบาลเมืองพะเยาเป็นวงกว้างล่าสุดระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระดับน้ำในกว้านพะเยามีจำนวน 70.589 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขณะที่ความจุเนี่ยสามารถจุได้ 55.650 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมบ้านเรือนในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ล่าสุดน้ำลดระดับลงจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพะเยาพร้อมมอบถุงยังชีพและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่ก็บอกว่าได้สั่งการให้กรมชลประทานผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยาเร่งระบายน้ำจากกว้านพะเยาลงสู่ลำน้ำอิงไปยังอำเภอจุนอำเภอภูซางครับก่อนจะไหลลงเขตอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายและก็ลงสู่แม่น้ำโขง แต่ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำโขงก็สูงมากเช่นเดียวกัน ทำให้น้ำจากเชียงรายพะเยาผ่านลำน้ำอิงลงสู่แม่น้ำโขงไม่สะดวกครับต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 วันสถานการณ์ถึงจะคลี่คลายลง ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและก็คุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายบอกว่าทางรัฐบาลนั้นห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะว่าน้ำมาเร็วและก็แรงแต่ว่าตอนนี้ก็น่าดีใจที่ระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงแล้ว ขณะที่การลงพื้นที่ครั้งนี้ครับมีคุณประเสริฐจิตพลีชีพครับ รองผู้ว่าเชียงรายครับและก็นายอำเภอเทิงเป็นผู้บรรยายสรุปสถานการณ์เนื่องจากคุณพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าเนี่ยไม่อยู่ครับทำให้คุณอนุทินเนี่ยสั่งกลับพื้นที่ด่วนเพื่อที่จะดูแลน้ำท่วมนั่นเองครับ ในขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้ก็คือ 24 สิงหาคม 67 ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอัปเดตตอน 9 โมงเช้านะครับยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ 7 จังหวัดอยู่ตอนนี้ก็คือเชียงรายพะเยา น่าน แพร่ เพชรบูรณ์ อุดรธานี ภูเก็ต ประชาชนได้รับผลกระทบ 21,971 ครัวเรือน จังหวัดน่านมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ 10,517 ครัวเรือน โดยภาพรวมระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 สิงหาคม มีน้ำท่วมจากอิทธิพลของร่องมรสุมแล้ว 11 จังหวัดนะครับ ประชาชนได้รับผลกระทบ 30,807 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยตอนนี้ 10 รายนะครับ บาดเจ็บ 19 ราย ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.ก็คาดการณ์บอกว่า ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 สิงหาคมนี้ ฝนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นจากร่องมรสุมนะครับที่จะเลื่อนมาลงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลางตอนบน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพร้อมในการเฝ้าระวัง อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำมากสูงกว่าระดับควบคุมตอนบนแล้วก็คือ อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชน อันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
และอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาที่ปราจีนบุรีเต็มแล้วเหมือนกัน ก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าฝนจะมีมาอีกต่อเนื่อง
ค่ะ